หากคุณกำลังประสบปัญหาการเงิน ชีวิตหมุนต่อไม่ได้ ชวนมาฟังทางนี้ ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ให้ชีวิตหมุนต่อได้ไปกับเรา
เงินติดล้อสวัสดีครั
เงินติดล้อสวัสดีคร
ับ
บ
เควินครับ
ปาล์มครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ครับ
ครับผม
อ่านะครับ
อ่า
ต้องบอกว่าปีนี้ปี สองห้าหกห้า นะครับ
ใช่ครับผม
ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังกันทุกคนเลยอ่านะครับผมปีนี้ก็ยังมีคอนเทนต์ที่ดี
อา อาครับผม ครับผม
อัดแน่นอย่างเช่นเคยเนาะพี่เควินเนาะ
ใช่เลยครับผม
อ่านะครับเพราะพอพูดถึงปีใหม่นะครับขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเทคโนโลยีรวมถึงดิจิทัลหรือรูปแบบออนไลน์เนี่ยเข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิตของเรามากนะในยุคนี้
อืมใช่ครับ
พี่เควิน นะครับอย่างนี้เลยล่าสุด Metaverse ก็มาแล้วเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้มันศึกษาตลอดเนาะ
อืม โอ้โฮ ต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับประมาณนี้
ไม่งั้นไม่ทันว่าโลกหมุนเร็วมาก
อืมแต่มันก็มีอยู่
นะครับ
สอง แง่มุมนะปาล์ม
ครับ
เอ่อ เทคโนโลยีหรือดิจิทัลเข้ามาเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายง่ายขึ้น
อันนี้จริง
ครับผม แต่ในทางกลับกันเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มมิจฉาชีพที่พยายามหาช่องโหว่เพื่อเข้ามาหลอกหรือสร้างกลลวง
อ๋อ
อา อะไรแบบนี้ ล่าสุดครับปาล์มผมได้ไปอ่านข้อมูลจากศูนย์รับเรื่องปัญหาออนไลน์
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสอง ครับ
อืม
ภายใต้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อ่า
เขาบอกว่าปี หกสี่ เนี่ย มีเฉลี่ย เอ่อ ข้อมูลคนที่เข้ามาร้องเรียนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ
สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือนเลยนะครับ
ต่อเดือนเลยเหรอพี่โอ้โห
อืม ซึ่งไปเปรียบเทียบแล้วมันสูงกว่าปี หกสาม ซึ่งปี หกสาม เนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ครั้งต่อเดือน
โอ้โหเรียกว่าสูงสูงขึ้นกว่าระดับหนึ่งเลยนะเยอะอยู่นะ
อืม
นะครับ
ครับผม
โอ้โหภัยรูปแบบออนไลน์เนี่ยมีมากมายเลยนะพี่เควินนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้สินค้าหลอกให้โอนเงินหลอกให้ส่งสลิปนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
อืม ใช่ครับผม วันนี้ก็เลยอยากหยิบยกอีกหนึ่งรูปแบบมา ก็คือมีการส่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอส หรือส่งลิงก์ไปที่ ไลน์ หรือ Facebook นะครับ
อืม
โดยมีข้อความที่แบบจูงใจอะครับ ให้เรากดลิงก์และให้เราเข้าไปกรอกข้อมูล
เอ้ยผมผมแอบเห็นข่าวอยู่นะครับอยากถามนิดนึงข้อความเขาประมาณไหนที่สามารถจูงใจคนให้หลงเชื่อได้แบบนั้น
อา โอเค ยกตัวอย่างนะครับ คุณเป็นผู้โชคดีได้รับวงเงินกู้จากธปท สองแสน บาท
โอ้โห
อืม
สองแสนเลยพี่โอ้ยอย่าว่าจูงใจผมเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะธปทเนี่ยคือธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ อา ใช่เลยครับปาล์ม
เดี๋ยวแล้วแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเขาปล่อยเงินกู้ด้วยเหรอพี่
ก็ไม่น่ะสิ นะครับ แต่บางคนก็ไม่ทราบไง
ว่าอยู่เออเออ
ก็เลยตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์แบบนี้ค้รับผม
โอ ใช่ใช่ใช่แต่แต่เราคงไม่ตกเป็นเหยื่อนะเพราะฟังดูคงจะไม่ใช่แน่นอน
ใช่ อะ ลองฟังอีกหนึ่งข้อความนะ
อืม
เงินของคุณถูกถอนออกไปจากบัญชี ห้าหมื่น บาท
โอ้
ฟังแล้วรู้สึกไง
โอ้ยรู้สึกตกใจดิ
ตกใจกดลิงก์เลยครับเข้าไปกรอกข้อมูลยืนยันเลยครับ
โอ้ดีเออ ตกใจดิ
อา
นะครับเล่นกันแบบเล่นใหญ่กันแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ยังไม่พอมีอีกนะครับ
มี มีอีกเหรอพี่
คุณมียอดใช้ผ่านบัตรเครดิต
อืม
หนึ่งแสน บาท
ฮะ
มีเลขที่บัตรปาล์มขึ้นด้วย
โอ้โหไปสืบรู้มาด้วย
อา ถ้าคุณไม่ได้ใช้กดลิงก์เลยเพื่อยืนยัน
โอ้โหเล่นกันแบบนี้เลย
อืม
นะครับรูปแบบนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ phishing นะเหมือนแบบตกปลาเอาเหยื่อมาล่อนะครับแล้วเมื่อเหยื่อติดติดติดเบ็ดเนี่ยก็จะหลงเชื่อได้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เลยครับ พอหลงเชื่อเราก็เหมือนเป็นปลาที่เขาจะได้ไปอ่ะ
เออนะครับแล้วถ้าหากเผลอเข้าไปกดลิงก์เนี่ยพี่เควินจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค ถ้าค่ากดยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ที่สำคัญคือเข้าไปกรอกข้อมูลที่เป็นส่วนตัว
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรประชาชน
อืมอืม
วันเดือนปีเกิด สาย user หรือว่า password ที่เข้าแอปธนาคารต่างๆของเราอะนะครับเพราะข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลลับเฉพาะ
อืม ครับ
ทางธนาคารไม่มีนโยบายที่จะขอข้อมูลแบบนี้กับเรานะครับ
อืม
แต่ถ้าหากไม่มั่นใจจริงๆ แนะนำให้โทรติดต่อธนาคารจะดีกว่าครับ
อ่าใช่ใช่แล้วถ้าสมมุติว่าพลาดพลั้งหน้ามืดตามัวเผลอกรอกข้อมูลไปด้วยแหละพี่ทำยังไงดี
อืม รีบติดต่อธนาคารเลยครับ เพื่อขอระงับหรืออายัดการถอนนะครับ
อืม
อายัดบัญชีไว้ก่อนนะครับเราพยายามเก็บรวบรวมรวบรวมหลักฐานนะครับ
อืมอืม
แล้วโทรแจ้ง หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อ
ศูนย์รับเรื่องปัญหาออนไลน์
อ๋อใช่ใช่ใช่เลยนะครับโอ้โหพอฟังพี่เควินมาพูดแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มขยงนะนะครับไม่กล้าไม่กล้าทำอะไรในรูปแบบออนไลน์เลยทีนี้นะครับคงอยากกลับไปก็เรียกว่าฝากถอนเงินหน้าตู้เหมือนเดิมดีกว่าไหมเนี่ย
อืม อืม โหภาพเดิมๆกลับมาเลยคือยืนต่อคิวกันใช่ไหมนะครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับปาล์มเออ
เออเออเนาะเออ
นะครับหากคุณผู้ฟังได้รับลิงก์นะครับขอให้ตั้งสติครับ
ครับ ครับ อืม
อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น
ใช่ใช่
แล้วสังเกตดูลิงก์นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษแปลกๆ ซึ่งจะไม่ตรงกับที่เขาแอบอ้าง
อ๋อ
นะครับ อย่าไปสนใจ อย่าไปกดลิงก์ แต่ถ้าข้อความมันทำให้เราไม่สบายใจจริงๆอ่ะ แนะนำให้โทรหา call center ของธนาคารนั้นๆดีกว่า
อ่าอันนี้อันนี้ดีนะครับจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าสบายใจด้วยเนาะนะครับพอฟังแบบนี้นะครับผมจะบอกว่าความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะที่เรามอบให้ตลอดในระยะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความรู้ด้านการเงินแล้วคุณจะต้องมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเพิ่มเข้าไปด้วยหรือที่เขาเรียกว่า
อืม ครับ อืม อืม
Digital Literacy อะครับพี่
ครับอา
นะครับเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพครับ
อืม ใช่ครับผม ก็หวังว่านะครับ พอดแคสต์ อี พี นี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังนะครับ
อืม
และมีสติคิดไตร่ตรองอย่าหลงเชื่ออะไรแบบง่ายๆนะครับ จนกว่าจะมั่นใจหรือพิสูจน์ได้
ใช่
ด้วยความหวังดีจากพวกเราครับ
ครับผมถ้าคุณหลงเชื่อหรือหลงอะไรไปนะครับปีที่มีความสุขแบบนี้เราอาจจะไม่มีความสุขตั้งแต่ต้นปีก็ได้นะ
ตั้งแต่ต้นปีเลยใช่ครับผม
เออนะครับเพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะครับพวกเราเป็นห่วงนะครับวันนี้เวลาของติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ก็หมดลงแล้วนะครับปีนี้ก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆ
อืม ดีๆอยากให้ผู้ฟังติดตามเนาะ
อย่างเช่น ถูกต้องครับผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะจ๊ะ
อืม ครับผม
โอเควันนี้เวลาสองคนก็หมดลงแล้วนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ขอกล่าวคำว่า
เงินติดล้อขอบคุณครับ
เงินติดล้อขอบคุณครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับเราติดล้อชวนรู้